ไปกันมาสำหรับกองละครกองนี้นะคะเบลล่าก็ต้องตอบนิดนึงจะไม่ตอบได้อย่างไรเธอดูไมค์เขาสิ
ค่ะ ใช่แล้วแน่นมาก
เอาเบลล่า
อะไรอะ
เบลล่า
เวลาเปลี่ยนไป
เดี่ยวถูกแล้วเบลล่านี่
อืม
นะเดี๋ยวเล่าเรื่องเองข้างบนไม่ต้องเล่าโอ้แต่สลับงงมากอ่ะนะคะเบลล่านี่ก็คือโดนไปเต็มๆหลังจากที่ตอนนั้นคือแบบเหมือนมีคนเชื่อแล้วนะคะว่าเบลล่ากับเวียเนี่ยเลิกคบกันแล้วอะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าห่างหายกันไปเลยช่วงหนึ่งนะคะแต่ว่าเนี่ยก็กลับมามีคนเห็นอีกแล้วค่ะว่าไปเที่ยวด้วยกันอย่างที่พี่ตุ๋ยบอกนั่นแหละ
คือภาพนั้นน่ะมันไม่ย้ำชัดเท่าว่ามีคนมาโพสต์คอมเมนต์ว่าจริงๆแล้วเห็นเองกับตา
เออ
เห็นเองกับตาแล้วแบบงงเหมือนกันว่าเอ๊ะไหนไหนไหนเขาบอกว่าไม่ได้คบกันหรือว่าเลิกกันแล้วแต่ทำไมยังเห็นมาที่วังน้ำเขียวด้วยกัน
นั่นน่ะสิตรงวันนี้เวลาปากแข็งไหม
ใช่นะคะไปง้างปากกันนิดหนึ่งดีกว่านะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะน่าจะผิด
ล่าสุดไปเที่ยวเพชรบูรณ์มา
กับพี่เวีย
ไม่ได้ไปเที่ยวเพชรบูรณ์เลยค่ะ
วังน้ำเขียวครับวังน้ำ
ไม่มีไม่มี
แต่ข่าวว่าไปกับพี่เวียด้วยนะ
เขียววังน้ำเขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่เรามันเป็นทางผ่านไปทำงานแล้วหนูก็แบบไปกับเพื่อนอยู่แล้วเพราะว่าเวลาแบบไปกองแบบส่วนมากก็คือแบบมีเพื่อนอีกคนหนึ่งไปด้วยแล้วก็แวะกินข้าวพี่เวียเขาก็ก็อยู่แถวนั้นอะไรอย่างงี้ก็แวะมาหา
แต่รูปที่ออกมามีเรากับพี่เวียแค่สองคนเอง่ในรูปดู
ใช
คือ
หวานมาก
อันนั้นไม่อันนั้นพูดจริงๆว่าไม่รู้ว่ามันเป็นวันเดียวกันหรือเปล่าด้วยนะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นรูปคู่แล้วก็เอามาแบบต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มีคนคอมเมนต์เหมือนเป็นแฟนคลับว่ามาเหมือนแบบเห็นเราสองคนซ้อนมอเตอร์ไซค์กัน
ใช่ ไม่น่าใช่ค่ะน่าจะผิดแล้วแหละ
แต่เขายืนยันแบบหวานมากเลยแบบมีโอบเอวกันด้วย
อันนี้ไม่น่าใช่แล้วค่ะไม่ใช่แล้วแหละ
แสดงว่าไปแต่ว่า
แต่ว่า
บังเอิญเจอกันหรือว่า
ก็ไม่ได้บังเอิญหรอกคือพี่เขาก็คือทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นทริปวันวาเลนไทน์
ไม่ได้โทรตามนัดมันก็แบบก็คุยกันทั่วไปอะไรอย่างนี้
เรียกว่าเป็นทริปวันวาเลนไทน์ไหมคะเบลล่า
แล้วก็แบบ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่วันวาเลนไทน์ทำงาน
พอเจอแบบนี้ความสัมพันธ์เราดีขึ้นไหมคะ
เพชรบูรณ์หวาน
ก็ไม่ได้เป็นคำว่าดีขึ้นคือมันก็ทั่วไปแหละเรารู้จักใครอยู่ใกล้กันก็แบบมาทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอยู่ในกรุงเทพนี่คือเจอกันไม่ได้แล้วก็เลยไปเจอกัน
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ทำงานอันนี้คือมันเป็นบังเอิญจริงๆว่าแบบว่างแบบช่วงเดียวกันอะไรอย่างงี้
แต่เรายืนยันได้ว่าเราไม่ได้ไปกันสองคน
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ไปกันสองคนค่ะ
แล้ววันนั้นได้เจอกันไหม
ได้เจอไงก็พูดอยู่
เราซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่เวียไหมคะวันนั้น
<laughs> ไม่ได้ซ้อนค่ะ
แล้วยัง มีแบบไปไหนกับพี่เวียอะไรอย่างงี้บ้างไหมแบบไปทริปตอนมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้
แยกทริป2 ต่อ 2
ไม่ได้ไปเลยค่ะตอนนี้ถ่ายละคร7 วันก็เปิดกล้อง2 เรื่องแล้ว
วาเลนไทน์ไปไหนมา
อ่า
วาเลนไทน์ทำงานค่ะ
พี่เวียมีให้ของอะไร
อ่า
<laughs> ไม่มีค่ะ
ไม่มีสวีทหวานข้อความอะไรอย่างนี้มีไหม
ความสัม
ก็ ไม่มี
ก่อนหน้านี้เราให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนแบบกับพี่เวียเริ่มห่างกันแล้วแต่ว่ามันมีดันมีภาพหรือมีคนเห็นที่ไปเที่ยวต่างจังหวั กันมามันก็เลย
เหมือนตอกย้ำ
ไม่หรอกเราไม่ได้บอกว่าเราห่างอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเราคือทำงานอยู่คือถามว่าคุยกันอยู่ไหมก็ยังคุยกันเรื่อยๆนะก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาไปค่ะ ตอนนี้ก็คือยังคงที่อยู่ก็ทำงานค่อนข้างหนักเหมือนกันช่วงนี้ค่ะ
แต่พูดถึงสถานะตอนนี้นี่ดีกว่าก่อนหน้านี้
ถามว่าดีกว่าไหมมันก็เหมือนเดิมนะส่วนตัวหนูว่าเหมือนเดิมค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เราบอกว่าห่างอะไรเงี้ยกลัวพี่เวียน้อยใจไหมไม่คุย
ก็ไม่กลัวมันเรื่องจริงก็คือห่างหมายความว่าแบบก็ไม่ คุยได้คุยกันน้อยอย่างเงี้ยทำงานก็ทั้งวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเป็นการบอกไกลๆว่าพี่เวียเริ่มห่างแล้วช่วยเข้ามาหน่อย
<laughs> อันนี้ไม่น่าใช่ค่ะ
แต่ว่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ประชด
แต่ว่าข่าวด้วยกันที่เที่ยวไปด้วยกันมาก็คือสัมพันธ์กระชับขึ้นมาไหมคะจากที่มันห่างมันใกล้เข้ามาไหม
ก็ไม่หรอกมันแค่มีโอกาสได้เจอกันครั้งหนึ่งในรอบแบบนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพูดคุยเรื่องอะไรกันบ้างวันนั้น
ไม่ได้ไปพูดคุยกันแบบแวะกินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
ต้องพิเศษนะ
แต่พี่เวียก็ยังเป็นผู้ชายที่
ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะมากหลายเรื่องติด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 กันเลย
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาเรื่องคิวอะไรอย่างนี้บ้างไหมเอ่ย
ก็ไม่ค่อยมีค่ะก็คือถ้าเรามีแบบงาน พวกพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยก็คือเขาจะแจ้งเราล่วงหน้าแบบเยอะๆอยู่แล้วแล้วก็มาบอกทางกองอะไรเงี้ยอาจจะขอแบบครึ่งวันแล้วก็แบบรีบกลับมาถ่ายส่วน ลูกทาสก็คือปิดกล้องไปแล้วเรา on air แล้วตอนนี้ก็คือถ่ายแค่2เรื่อง ไม่มีค่ะ
ที่ห่างพี่เวียเพราะเรื่องละครด้วยหรือเปล่าคะเพราะเปิดติดติดกันเลย
ใช่ก็7 วันอ่ะค่ะ
ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สามหรือว่าอะไรยังไง
ไม่เกี่ยวไม่มีมือที่สาม
ทางพี่เวียงานยุ่งด้วยไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ทางพี่เวียงานยุ่งไหม
พี่เวียก็งานยุ่งค่ะ
แต่มีข่าวว่าพี่เวียต้องเตรียมตัวเป็นผู้จัดแต่ว่าต้องยิ่งห่างเลยไหมอย่างนี้
โอ้โหอันนี้ไม่ทราบว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเรื่องแบบถ้าจะเป็นผู้จัดหรืออะไร ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปพูดเบลล่ากล้องนี้เลยค่ะ
กลาง
นี่เหรอคะ
กล้องกลางนู้นนะ
ค่ะจริงๆก็คือไปด้วยกันแหละ พูดเลย
ไปพูดให้เขาเดี๋ยวไปเจอเขาเขาหยิกเอานะมารู้ดีกว่าหนูได้อย่างไร
ไม่น่าเจอ
คือมันไม่ใช่สถานที่ที่เป็นแบบว่าในเมืองที่แบบว่าเผอิญมันเจอได้ง่ายๆเซ็นทรัลลาดพร้าว
<laughs> อาจจะยากนิดนึง ค่ะ
พารากอนเซ็นทรัลเวิลด์เดอะมอลล์บางกะปิหรือแม้แต่แบบอะไรตลาดนัด101อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยมันบังเอิญเจอจะไม่ว่า
ค่ะ เดอะมอล <laughs> อะไรเงี้ย
แต่คนแบบ
ใช่วังน้ำเขียวนะคะไม่เขาบอกว่าเขาทำงาน
อืม
อ๋อพี่เวียทำงานแล้วเขาไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยใกล้ก็เลยโอ๊ยใกล้ๆกันนี่ก็เลยมากินข้าวอย่างงี้
ถ้าน้องพูดบอกว่าน้องไปถ่ายเพลิงฉิมพีแถวนั้นพี่ก็จะไม่ว่านะบังเอิญอยู่น่ารักกว่าปะ
เออ แต่น้องไปเที่ยวไง
ไม่พี่ไม่ได้ตั้งใจจับผิดเบลล่านะเดี๋ยว FC ดูอยู่ว่าเรา
หนูว่าคนโดนหยิกไม่ใช่หนูแล้วแหละ
ไม่ใช่ทนายนะไปสืบสวนสอบสวนเขา
เราเป็น DSI
เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันดีกว่าค่ะ